สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพามาทำเกี๊ยวกุ้งค่ะ อันนี้กุ้งแกะแล้วก็เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวค่ะ อันนี้เป็นหมูเด้งค่ะ เดี๋ยวเราไป ปรุงส่วนผสมกันเลยค่ะ กระเทียมสับค่ะ ผักชีจ้า อันที่จริงใช้รากผักชีนะคะ แต่ว่านุชไม่มีก็เลยใช้ต้นค่ะ แครอทค่ะ วุ้นเส้นหั่นฝอยเหมือนกันนะคะ
เริ่มปรุงกันเลยค่ะ
หมูเด้งค่ะ หมูเด้ง3 ขีด ซอสปรุงรสค่ะ 1 ช้อน ครึ่งนะคะ น้ำตาลค่ะ 1 ช้อนค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ พริกไทยค่ะ ซอสหอยค่ะ 1 ช้อน กระเทียมสับนะคะ ผักชีค่ะ ที่จริงผักชีนะคะ ก็ใช้รากมานะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีรากนะคะ ก็เลยใช้ลำต้นมันแล้วก็ใบมันเลยนะคะ แครอทค่ะ วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าความชอบส่วนตัวก็เลยใส่ไป คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งข้าวโพด1ช้อนค่ะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ พักทิ้งไว้15นาทีค่ะ15นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาค่ะ อันนี้เราก็เตรียมห่อนะคะ เกี๊ยวกุ้งนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้แปะกุ้งให้ติดกันนะคะ เราเริ่มห่อเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเราก็เอาไปนึ่ง ค่ะทุกคน เราจะใช้เวลานึ่ง10นาทีนะคะ จัดใส่จานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ 1 ช้อน น้ำส้มสายชู 1 ช้อนค่ะ น้ำตาลค่ะ ครึ่งช้อน น้ำเปล่าค่ะ 2 ช้อน พริกค่ะ ตามชอบนะคะ พริก กระเทียมค่ะ กระเทียมสับ เรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ ได้แล้วค่ะ ทานได้แล้วค่ะ